ตอนนี้เราก็จะมาทำของเล่นในตำนานการละเล่นเด็กไทย อ่า นั่นก็คือปืนอีโบที่ทำจากก้านกล้วยนะคะ
อย่ามาให้ดู
อุปกรณ์ของเราก็คือก้านกล้วยที่ตัดใบออกแล้วนะคะ เอาอันนี้ใช่ไหมอ่ะแม่ไม่ทำให้ แม่ทำปืนดังปรึ๊ดเลยนะคะ แล้วเราก็เลือกนะคะ เอาด้านด้านใหญ่ไว้เข้าหาเรา แล้วก็
แม่ละเอานั่นใหญ่
ทำการตัดเอามีดนะคะ ตัด ฮะ
นั่นใหญ่เหรอ
อันใหญ่มาก เดี๋ยวแม่ตัด ก็เอียงประมาณทำมุมประมาณ ยี่สิบห้าองศาพอนะคะ ถากมา อ่า อันนี้ต้องอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยหน่อย แล้วก็จับตั้งขึ้น แน่ ได้แล้วนะคะ ให้มันตั้งในลักษณะนี้ อ่า ตั้งขึ้นนะคะ แบบนี้ ถ้าก้านกล้วยสั้นก็จะได้กระสุนมันประมาณสามลูกอะนะคะ
บ้าน
ตั้งได้สามอัน
แม่บ้าน
อ่า บ้านตรงไหนอะ
ว่า
<laughs> หนูจะอยู่ไหม
อยู่
อ่า นะคะ อ่ะ นี่ อันนี้ของถูกใจ ถ้าสั้นก็จะได้สามลูก แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ยาวๆก็ตัดก้านกล้วยให้มันยาวขึ้นมาหน่อยนะคะ อ่ะ ถือไว้ก่อนลูก เดี๋ยวให้สาธิตวิธีการเล่น อันนี้ของแม่ นี่
หนูเอาสีอันใหญ่
อันไหนลูก
อันใหญ่อ่ะ
อันใหญ่อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ ได้ อ่ะ อ่ะ จับ อ่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ ปืน จับทางนี้ลูก จับทางนี้ จับทางนี้ นี่แม่เล่นให้ดู นี่ ทำสิ นี่ เห็นไหม ยิงดังเลย ทำไม เสียงดังไหม อ่ะ จับไว้ก่อน ถือไว้ก่อน เดี๋ยวยิงพร้อมแม่ อ่ะ ยิงพร้อมกัน ยิงไปหากล้องนู้น หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อ๋อตาย ยิง ดังไหมลูก โอ้โห ปืนถูกใจดังจังเลยอะ พร้อม หนึ่ง สอง สาม